ทำไมคนคนนี้เขาถึงเลือกที่จะเข้ามาเป็นคนในชีวิตของคุณนะคะ ที่ที่เขาอยู่กับคุณทุกๆวันนี้เพราะเขาอยู่เกี่ยวกับเรื่องราวของการที่เขารู้สึกรักคุณจริงๆ หรือมันเป็นเพราะว่าตัวของคุณลูกดวงเองมีผลประโยชน์ต่อเขาค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกล้วงใจนะคะสำหรับท่านใดก็ตามนะคะที่อาจจะสงสัยอยู่ลึกๆค่ะไอการรักๆเลิกๆเนี่ยหรือการที่เรากับเขายังคงมีกันอยู่ในทุกวันนี้ แม้ว่าบางครั้งอาจจะแสดงออกว่ารัก บางครั้งก็อาจจะไม่ได้แสดงออกว่ารักและต้องการคุณนั้นเนี่ยจริงๆแล้วที่เขายังวนเวียนและไม่ยอมปล่อยมือคุณออกไป แล้วก็ยังอยู่ในชีวิตของคุณ มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่เขารู้สึกรักและต้องการคุณจริงๆ หรือไม่นะคะ คลิปนี้จะเป็นคำตอบของคุณค่ะ ขอให้คุณลูกดวงทุกท่านที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานอันเป็นสมาธิ คิดถึงใครบางคนคนนั้นที่คุณต้องการถามถึงในใจ และอธิษฐานไปพร้อมๆกันว่า ขอให้สิ่งที่คุ้มครองคุณสิ่งที่ปกปักรักษาตัวตนของคุณ จงเปิดทางให้พลังงานของแม่หมอสามารถเข้าถึงได้นะคะ สิ่งใดกันที่เป็นเรื่องจริง พลังงานใดกันที่กำลังจะมาถึง ขอสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์ สิ่งใดที่คุณลูกดวงจะต้องรู้ขอให้ได้รู้ สิ่งใดที่คุณจะต้องเห็นขอให้ได้เห็น ขอให้คำทำนายนี้แม่นยำเปรียบเสมือนคุณลูกดวง หยิบไพ่เองทุกประการเทิน กันนะคะ ที่เขายังอยู่กับคุณทุกๆวันนี้ เกิดจากความรักหรืออะไร ใบแรกนะคะ Three of the Pentacles ใบที่2นะคะ ได้ไพ่ Knight of Cups ใบที่3ค่ะ ได้ไพ่ Five of Swords และใบที่4นะคะ ได้ไพ่ Four of Coins อันนี้เป็นพลังงานที่คุณเลือกได้นะคะ ได้ไพ่ Three of Coins นะคะ Knight of Cups Five of Swords และ Four of Coins ค่ะ จากพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ แม่หมอมองว่าส่วนหนึ่งที่เขากับยังอยู่กับคุณในตรงนี้เนี่ย เรากับเขาอาจจะมีธุรกิจมีกิจการมีอะไรบางอย่างที่ทำร่วมกัน หรือในช่วงที่ผ่านมามันมีความผูกพันนะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ มันอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนพี่น้อง การเป็นที่ปรึกษา การเป็นพื้นที่ของความสุข ความสบายใจนะคะ แล้วก็ตัวของเขาเนี่ยยังคงมีความรักแล้วก็เสน่หาในตัวของคุณ แม่หมอรู้สึกว่าการที่เขาเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ความรักความรู้สึกดีๆที่ยังมีให้กับคุณอยู่เนี่ยทำให้เรายังคงได้อยู่ด้วยกัน ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าเขายังคงรู้สึกว่าเขาขาดคุณไปจากชีวิตไม่ได้ คุณลูกดวงอาจจะเป็นมากกว่าแค่คนคุยหรือคนรัก คุณลูกดวงอาจจะเป็นทั้งเพื่อนพี่น้อง เป็นคนที่ให้คำปรึกษา บางคนเนี่ยลงทุนร่วมหุ้นทำธุรกิจทำอะไรบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบไปด้วยกันแล้วอะค่ะ มาเลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยก็คือยังคงรู้สึกว่าเขาจะยังคงต้องอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ต่อไป เพราะเขามีความรู้สึกผูกพันกับคุณ อีกทั้งเจ้าตัวก็ยังคงรักคุณอยู่นะ แม้ว่าในบางครั้งอะค่ะ มันอาจจะมี อะไรบางอย่างที่เราไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกัน แตกหัก หงุดหงิด งองแง งี่เง่า แต่ว่าทางนี้มันก็คือยังมีความรู้สึกที่ยังหวงแหนในพื้นที่เดิมๆของตัวเองอยู่แม่หมอรู้สึกว่าเขาผูกติดกับคุณ ผูกพันกับคุณ ยังไม่สามารถที่จะออกไปจากคุณได้ แล้วก็ลึกๆในใจของเขาเนี่ยมีความเป็นห่วงด้วยนะคะ ยังคงหวงห่วงในตัวของคุณ ก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยอาจจะเหมือนกับยังไม่อยากที่จะไปไหน และยังคงต้องการอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะแม่หมอรู้สึกว่าคุณกับเขามีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน บางครั้งคุณลูกดวงอาจจะไป support เขาทางด้านการเงินหรือให้ความคิด หรือให้ไอเดียอะไรบางอย่างกับชีวิตของเขาในขณะเดียวกัน บางครั้งเขาเองก็เป็นฝ่ายที่คอยตามใจแล้วก็ดูแลคุณ แม่หมอรู้สึกว่าคุณยังมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ยังเชื่อมโยงต่อกันมันยังคงมีความรักความเป็นห่วงเป็นใย และมีเรื่องของบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการเงินและ business ในนั้นด้วยนั่นเองนะคะ จึงทำให้เกิดความผูกพันแบบนี้นั่นเองค่ะ มาดูกันในใจของเขาที่อยู่ด้วยกันกับคุณทุกวันนี้ เพราะความรักด้วยใช่หรือไม่นะคะ หรือยังไงกันแน่นะสำหรับใครก็ตามที่อยากเช็คดวงแบบเจาะลึกนะคะ แบบนี้อยากรู้ว่าเอ๊ะเขายังไงกับเราเอ่ยเขามีความคิดจริงจังไหมอยากไปต่อกับเราไหมหรือความสัมพันธ์จากนี้ไปจะเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถจองคิวเข้ามาได้นะคะ แบบโทรสัปดาห์หน้ามีว่างอยู่นะคะคุณลูกดวงนะแล้วก็สำหรับแบบพิมพ์จะได้รับคำทำนายใน 24 ชั่วโมงนะคะ แนะนำให้ส่งรูปคนรักคนคุยหรือหวานใจของคุณเข้ามาประกอบในการเปิดไพ่ด้วยเพื่อเป็นการ make sure ค่ะ ว่าคนที่คุณถามถึงเนี่ยคือพลังงานของคนคนนี้จริงๆ ไม่ใช่คนอื่นนะคะมาดูกันที่เขายังอยู่กับคุณเห็นไหมความอบอุ่น ความน่ารักสดใสนะคะ ความจิตใจดีอะไรบางอย่างของคุณน่ะอาจจะเป็นสิ่งที่ปลอบประโลมหรือเป็นสิ่งที่เขาชื่นชม คุณลูกดวงมีเสน่ห์อะไรบางอย่างนะที่มันค่อนข้างชายมันเป็นความรู้สึกตื่นเต้น มันเป็น energy ที่เป็นความรู้สึกดี เขารู้สึกว่าเขายังขาดคุณไปไม่ได้นะคะ แล้วก็เขามีความสุขอะกับการอยู่กับคุณนะอยากขอให้คุณรับรู้เอาไว้ว่าบางครั้งคุณก็อาจจะมีความน่ารักขี้เล่นนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่อบอุ่นด้วยนะคะ ในบางครั้งที่อยู่ใกล้ อยู่กับคุณมันมีความสนุกสนาน มันมีความรู้สึกดีๆอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าไม่อยากเสียคุณไปนะคะ The Wheel of Fortune การมาเจอของคุณกับเขาที่เราอยู่ด้วยกันน่ะ มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตนะ มันเป็นเรื่องของโชคชะตา มันเป็นเรื่องราวของจักรวาลที่แบบนำพาให้คุณกับเขาได้มาอยู่ด้วยกัน แม่หมอเชื่อว่าบางคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้ คุณผ่านร้อนผ่านหนาว คุณผ่านเรื่องราวอะไรบางอย่างในชีวิตมามากมาย บางคนรักๆเลิกๆ บางคนบล็อกกันไปแล้วปลดล็อกกลับมาคุยกันอีกอ่ะก็มีนะคะ แต่แม่หมอรู้สึกว่าตัวของเขายังผูกพันอะไรอาวรณ์ในตัวของคุณ คุณมีอะไรบางอย่างที่มันถูกชะตา มันผูกพันเขาก็ตอบคุณไม่ถูกหรอกนะคะ ว่าทำไมเขาถึงอยากเข้ามาในชีวิตนะ แต่ว่าเขาไม่สามารถขาดคุณไปได้เลย เพราะว่าคุณอาจจะเป็นความหวังครั้งใหม่ในชีวิตของเขาอะแล้วอาจจะเป็นคนที่เป็นที่ปรึกษาเป็นที่เยียวยาเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตของเขาเลยนะคะ มันก็เลยยังขาดกันไปไม่ได้ บางท่านเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ไกลกันแต่แม่หมอรู้สึกว่า ความไกลก็ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาเลยนะ เพราะว่าคุณกับเขาอาจจะมีเป้าหมายในอะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะ Three of Wands นะคะ สิ่งที่ทำให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์นี้แม่หมอรู้สึกว่าเขามีความหวังอะ คุณเข้ามาแล้วทำให้เขามีความหวังว่าชีวิตเขาต้องดีขึ้น คุณลูกดวงอาจจะเป็นคนที่มาให้ไอเดียค่ะทำให้เขารู้สึกมองเห็นถึงคุณค่าชีวิตของตัวเอง รับรู้ว่าชีวิตของตัวเองมันไปได้ไกลมากกว่านี้นะ แล้วเรากับเขามันมีความรู้สึกที่มัน balance มันเข้ากันได้นะคะยังบอกไม่ถูกเรากับเขาอาจจะมีเคมีอะไรบางอย่างที่เข้ากัน อยู่ด้วยกันแล้วมันส่งพลังค่ะ มันทำให้ชีวิตมันพุ่งต่อไปข้างหน้า การที่เขาอยู่กับคุณมันเป็นเพราะว่าเขายังคงผูกพันนะ แล้วเขารู้สึกถูกชะตากับคุณไปแล้ว แล้วก็ขอบอกเอาไว้เลยว่าคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้ คนรักของคุณเขาต้องการคุณมาเป็นแรงส่งหรือมาเป็นพลังใจในความก้าวหน้าของตัวเองแล้วเผลอๆเขาคิดเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ในหัวด้วยนะคะ King of Swords นะคะ แล้วก็ได้ Energy Queen of Cups คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่แข็งกระด้างนะ ไม่ใช่คนโรแมนติก อาจจะไม่ใช่คนพูดเพราะนะคะ ชีวิตของเขามันต่อสู้ลำบากอะไรมามากมายค่ะ แต่การมีคุณที่เข้ามาเติมความอ่อนโยน คุณมาเป็นคนที่รับฟัง คนที่คุณลูกดวงจะเป็นคนที่ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมกระเป๋ารองเท้าอาหารการกิน ชีวิตความเป็นอยู่เขารู้สึกว่าเขาช่างโชคดีนะ ดังนั้นการที่เขายังอยู่ในชีวิตของคุณเนี่ย แล้วก็การที่เรายังอยู่ร่วมกัน มันอาจจะเป็นเพราะว่าความอ่อนโยนของคุณ คุณลูกดวงเปรียบเสมือนบ้าน คุณลูกดวงเปรียบเสมือนพลังใจอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาอยากกลับมาชาร์จแบต ในวันที่เหนื่อยล้า ในวันที่มีปัญหา แม่หมอรู้สึกว่าคนรักของคุณเป็นคนที่จริงจังกับชีวิต เป็นนักสู้นะ เขาผ่านอะไรบางอย่างมาเยอะแยะมากมายค่ะ เขาต้องการคนที่เข้ามาเติมเต็มอะเยียวยาจิตใจรับฟัง เติมไฟและให้ความอบอุ่น คุณลูกดวงคือ safe zone ของเขา นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงยังอยู่ตรงนี้นะคะ คุณไม่เพียงแต่ให้กำลังใจ คุณอาจจะให้การเงินที่ดี คุณอาจจะให้เป้าหมายในชีวิตที่ดี คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยาก fight กับอะไรบางอย่างอีกครั้ง แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เขาอยากมีอนาคตร่วมกันกับคุณค่ะวีพลังงานมันดีจังเลยนะ จากพลังงานที่เปิดขึ้นมาได้นะคะ แม้ว่าเราอาจจะมีการหยุมหัวกันบ้างในบางครั้งนะคะ บางครั้งอาจจะมีการสวบกันเป็นคู่รักกิ่งทองใบรับรองแพทย์ แต่แม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้ก็ขาดคุณไปไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณเป็นความอบอุ่น แล้วก็เป็นทั้ง safe zone แล้วก็เป็นพลังใจ คุณเป็นขุมพลังงานที่ดีสำหรับตัวของเขานะคะ เขาขาดคุณไปไม่ได้เลยค่ะ นี่คือพลังงานของวันนี้นั่นเองนะคะ ถ้าคุณลูกดวงรู้สึกว่าพลังงานนี้ energy นี้เป็นของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานนี้ไปเป็นของคุณลูกดวงเองได้เลยนะคะ หรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดอยากเจาะลึกค่ะ เส้นทางความสัมพันธ์ จากนี้ชีวิตคู่ของเราพัฒนาได้มากขึ้นไหม เขาอยากมีคุณในอนาคตไหม เรากับเขาเป็นคู่กันหรือเปล่านะคะ และเส้นทางจากนี้ไปเนี่ยไพ่อยากแนะนำอะไร หรือคุณอาจจะอยากเหมือนมีเรื่องอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจแล้วอยากระบาย อยากให้แม่หมอรับฟัง ให้ไพ่ให้แนะแนวทางความสัมพันธ์ของคุณในอนาคต หรือแนะนำเส้นทางชีวิตจากนี้ไป ก็ยินดีนะคะสำหรับแบบโทรจะมีคิวว่างในวันพรุ่งนี้วันถัดไปนะคะ จะเปิดบางวันนะคะ ที่เราให้บริการเกี่ยวกับการโทรนะแม่หมอจะมาแจ้งหน้าแฟนเพจต่อไปนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะจองแบบพิมพ์นะคะ เวลาเราอาจจะไม่ตรงกันเนาะคุณลูกดวงสามารถส่งรูปคนรักคนคุยหวานใจของคุณมาประกอบในการเปิดไพ่ได้ ทุกข้อมูลของคุณจะเป็นความลับไม่มีการเปิดเผยต่อใครใดๆทั้งสิ้นค่ะ และที่สำคัญอยากให้แม่หมอเจาะลึกเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือสงสัยตรงไหนนะอยากให้เปิดไพ่ขยายก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะคะ ยังไงต้องกราบขอบพระคุณคุณลูกดวงนะคะ มากกว่า 100,000 กว่าท่านที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมารับชม ขอให้คุณได้รับพลังงานดีๆแบบนี้ไปค่ะ